สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเดือนนี้ติ่ง happy มากเลยทุกคน พอมีซีรีส์สนุกๆให้ทางเราดูได้ทุกวันเลยนะคะ ทางเราลงแดงไปหลายเรื่องเลยนะ แล้วมีหลายแนวมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวย้อนยุคเอยโรแมนติกดราม่าเอยแนวระทึกขวัญก็มีตีแผ่ชีวิตไอดอลก็มา ดูกันตาแฉะพูดตรงนี้ จะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าสนุกกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่าที่ทางติ่งลงแดงหนักมากเลยจ้ากับเรื่อง The Red Sleeve เล่าเรื่องราวขององค์ชายรัชทายาทหนุ่มหล่อที่ใช้ชีวิตในวังอย่างโดดเดี่ยว อยู่มาวันหนึ่งเขาได้บังเอิญเจอเธอ ด็อกอิม นางในที่สวยฉลาดในห้องอ่านหนังสือ ซึ่งตอนแรกเธอไม่รู้ว่าเขาเป็นองค์ชายรัชทายาทนะคะ พวกเขาจึงหาเรื่องกลั่นแกล้งกันไปมาและค่อยๆสนิทกันมากขึ้นอยู่มาวันหนึ่งองค์รัชทายาทได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระราชา เขาต้องการให้ดอกเอ็มมาเป็นสนมเอก แต่เธอปฏิเสธเขานะคะ เขาจึงทำทุกทางเพื่อให้เธอมาเป็นสนมเอกให้ได้ จนเกิดเรื่องราวโรแมนติกดราม่าขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายดอกอิมจะเป็นสนมเอกหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกมากติ่งชอบมากๆเลยทุกคน เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคที่ครบทุกรสเลยนะคะ อย่างใน1 EP อ่ะเขามีครบทุกอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นขายขำเอยโรแมนติกเอยดราม่าเอยทำได้ดีในทุกๆอารมณ์เลยนะคะ เอาจริงๆติ่งเชื่อว่าหลายๆคนเตรียมใจมาเจอกับความดราม่าน้ำตาแตกตั้งแต่ EP แรกใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าพอดูไปอ่ะขายขำตั้งแต่ช่วงแรกเลยติ่งชอบมาก พระเอกก็คือหนุ่มอีจุนโฮ 2PM นะ ติ่งพูดได้ไหมทุกคนว่าบทองค์ชายรัชทายาทส่งให้เขาหล่อมากจริงๆทุกคน เอาจริงติ่งเห็นผลงานพี่เขามาหลายเรื่องแล้วนะคะ แต่ติ่งรู้สึกว่าบทเนี่ยหล่อสุดเลิศสุดนะคะ คือเป็นองค์ชายรัชทายาทที่หล่อมากหุ่นดีมาก ท่าทางการเดินน้ำเสียงคำพูดคำจาต่างๆ มันดูยิ่งใหญ่สมเป็นองค์ชายรัชทายาทมากจริงๆ ปกติพี่เขาจะเป็นคนที่ดูดุดุเข้าถึงยากไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นใช่ไหม แต่พออยู่กับนางเอกกลายเป็นผู้ชายคลั่งรักหนักมาก มีอยู่ตอนหนึ่งที่ติ่งชอบมากนะคะ องค์รัชทายาทคลั่งรักไม่ไหว เป็นตอนที่พระเอกเห็นนางเอกแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มอยู่กลางสะพานใช่ไหม พระเอกตกใจมากวิ่งหน้าตั้งหน้าตึงมาจับมือนางเอกนะคะ แล้วก็ถามว่ากำลังจะไปเป็นสนมของพระราชาใช่ไหม นางเอกก็ไม่พูดอะไรนะทุกคน แต่ว่าพระอาจารย์ก็บอกว่าลองหันไปดูทางโน้นสิครับ ก็เห็นว่านางในคนอื่นก็แต่งตัวแบบนี้เหมือนกันพระเอกก็ตึงๆเขินๆนะคะทุกคน ก็ค่อยๆย่องเดินกลับไป หลังจากนั้นพอพ้นสายตานางเอกวิ่งเลยจ้า ขายขำเฉยตลกแหละพระองค์คลั่งรักหนักมาก นางเอกก็คืออีเซยองนะคะ ในเรื่องเธอจะเป็นนางในคนสวยที่ลายมือก็สวยเป็นนักเล่านิทานด้วยนะคะ บุคลิกนางจะดูสดใสแล้วก็แอบแสบนิดๆอ่ะ เวลาเจอกับพระเอกใช่ไหมช่วงไม่ชอบหน้ากันน่ะนางก็มีการเอาไม้กวาดไปไล่ตีพระเอก เอ้ยมีการสาดเกลือใส่พระเอกอย่างเงี้ยถึงว่าแสบนะ แต่นางไม่ได้แสบอย่างเดียวนางฉลาดมากๆเลยนะคะทุกคน อย่างตอนหนึ่งที่ติงชอบมาก เป็นตอนที่เธอไปเข้าเฝ้าพระมเหสีใช่ไหม และพระมเหสีก็ถามว่าองค์ชายรัชทายาทมีความเคารพกับเธอแค่ไหน เธอก็ตอบว่าความเคารพเท่าคันฉ่องจ้ะทุกคน ก็คือถ้าพระมเหสีเคารพองค์ชายรัชทายาทเท่าไหร่ องค์ชายรัชทายาทก็เคารพพระมเหสีเท่านั้น action เท่ากับ reaction อย่างเงี้ย เลิศนะติ่งชอบคำตอบนางมากๆเป็นซีรีส์ที่อิงประวัติศาสตร์เกาหลีในยุคโชซอนนะคะ ในเรื่องก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตามประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องของท่านปู่เอ่ย เรื่องของพ่อของพระเอกที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรเอ่ยอย่างเงี้ย พอติ่งดูเรื่องนี้ติ่งก็ไปตามอ่านรายละเอียดของประวัติศาสตร์เกาหลีนะคะ ทุกคน พอไปตามอ่านปุ๊บก็ทำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้ได้สนุกนะ ใครที่สนใจประวัติศาสตร์ก็ไปตามหาอ่านกันได้นะคะ สนุกมากเลยทุกคน ตอนนี้ติ่งดูมา 6 ตอนแล้วค่ะทุกคน สนุกไม่แผ่วเลยสักตอน แถมเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเนี้ยก็เพราะมากด้วย
내내 바라고 바라던 일이라면.
สามารถรับชมเรื่อง The Red Sleeve ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 13 นาฬิกาซับไทยดูได้ทางแอป Viu ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่ได้นักแสดงตัวท็อปอย่าง jang ki yong คู่กับ song hye kyo อนนี่นะคะ แถมเปิดตัวด้วยเรท 19 บวกกรุบๆด้วยกับเรื่อง Now We Are Breaking Up เล่าเรื่องราวความรักของฮายองอึนหัวหน้าทีมดีไซเนอร์ที่เห็นเรื่องงานเป็นหลักเรื่องความรักเป็นรอง และเขามิสเตอร์เจช่างภาพฟรีแลนซ์ฝีมือดี ที่แบรนด์ชื่อดังอยากร่วมทำงานด้วย อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาเกิดมีความสัมพันธ์ one night stand ขึ้น โดยที่ไม่รู้จักชื่อกันเลย และความบังเอิญหรือพรหมลิขิตทำให้คนทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง พร้อมๆกับปมความรักของเธอในอดีต เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายความรักครั้งนี้จะ work หรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้อะนะเป็นซีรีส์ที่ติ่งคาดหวังรอคอยนะคะ เพราะว่าได้นักแสดงตัวท็อปมากเลยอย่าง song hye kyo อนนี่คู่กับ jang ki yong อย่างงี้แถมภาพโปสเตอร์ต่างๆที่มันปล่อยออกมามัน taste ดี ภาพดี mood and tone ต่างๆ มันดูดีดูละมุนมากจริงๆนะคะทุกคน พอซีรีส์ on จริงๆ มันก็สนุกอยู่นะ ถึงแม้ว่า 2 EP แรกมันจะมีความน้ำเน่าสูงมากจริงๆนะคะ เพราะพระนางอ่ะบังเอิญเก้งบังเอิญเหลือเกินบังเอิญมี one night stand บังเอิญเจอกันบังเอิญร่วมงานกันบังเอิญมีปมเรื่องราวในอดีตด้วยกัน บังเอิญเก้งบังเอิญเหลือเกินติงก็จะแบบ นะมันบังเอิญเกินไป แต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะมันสนุกอยู่นะคะ เขาตีแผ่ในเรื่องของชีวิตการทำงานในด้านวงการแฟชั่นได้ค่อนข้างดีเลยนางเอกก็คือ song hye kyo อนนี่นะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้จะอายุ 40 แล้วจ้าแต่ยังหน้าใสหน้าเล็กหน้าเด็กสวยสวยมากสวยทุกลุคกันเวลาทำอะไรอนนี่ไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องเธอจะเป็นหัวหน้าทีมดีไซเนอร์ค่ะ ที่สวยมากทำงานก็เก่งนะคะ แต่ใช้ชีวิตเหมือนเป็นเงาของลูกสาวประธานบริษัทเลย ถึงแม้ว่าเธอจะทำงานดีแค่ไหน หรือว่าได้หน้าได้ตาแค่ไหนอะสุดท้ายความดีความชอบจะไปอยู่กับลูกสาวท่านประธานอย่างเงี้ย สงสารนาง เป็นคนที่ lucky in game แต่ก็ไม่ lucky in love นะคะ เรื่องความรักของนางค่อนข้างจะน่าสงสารนะ ถึงแม้ว่าจะมีความรักดีๆ แค่เพียง 2 เดือน แต่เธอใช้เวลา move on อยู่เป็น 10 ปีเลยอะปวดใจนางร้องไห้แทบทุกตอน ส่วนพระเอกก็คือหนุ่ม jang ki yong นะคะ ในเรื่องเขาจะเป็นช่างถ่ายภาพฟรีแลนซ์ฝีมือดีเลยนะ หล่อมากหุ่นดีกันนายแบบแล้วค่ะทุกคน แล้วแววตาก็คือแพรวพราวมากจริงๆ เวลาที่มองนางเอกแบบ เฮ้ยใจละลายอ่ะพูดตรงนี้แล้วเป็นผู้ชายที่คลั่งรักหนักมากนะคะ พอนางเอกพูดว่าอยากเจอนะมาหาหน่อย พระเอกก็คือวิ่งหน้าตั้งไปหานางเอกประหนึ่งว่าบ้านอยู่หน้าปากซอยอย่างเงี้ย คลั่งรักมากแหละ และหนุ่มอีกคนที่หล่อไม่แพ้ก็คือหนุ่มเซฮุนวง EXO นะคะ ในเรื่องเขาจะเป็นลูกชายท่านประธานหล่อมากนะคะ แล้วก็มีความกวนๆหน่อย แต่เป็นคนที่จริงใจแล้วก็เคารพนางเอกมากๆ คือโผล่มาแต่ละครั้งอะแย่งซีนสุดๆทางเรานี่แบบ ตกหลุมรักกันทุกคน แล้วติ่งชอบนะที่เขาพูดกับทีมว่าขอโทษนะคะทุกคนจริงๆผมก็ฮอตพอตัวนะ ติ่งแบบเอ้ยฮอตจริงหรือใครจะเถียงขอชมหน่อยว่าเขาเล่าวิธีการทำงานในวงการแฟชั่นของพระนางได้ค่อนข้างดีนะ ภาพสวย mood and tone ต่างๆดี แล้วก็แอบมีกิมมิคเล็กๆนะคะ อย่างซีนตอนจบของทุก EP อะทุกคนสังเกตไหมว่าพระเอกกับนางเอกเขาจะยืนมองหน้ากันตลอดทุกตอนเลยอะ มี detail เล็กๆ ตอนนี้ติงดูมา 6 ตอนแล้วนางเอกของเราดราม่าหนักมากร้องไห้แทบทุกตอนเลยจริงๆ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกสืบสวนระทึกขวัญที่ติ่งไม่ได้คาดหวังแต่พูดเลยว่าสนุกมากๆติ่งติดหนักที่สุดในล็อตนี้อวยแรงๆทุกคนต้องดูเลยนะคะกับเรื่อง Happiness เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.ปลาย เขาเติบโตมาเป็นตำรวจสายสืบที่หล่อช่างสังเกตและมีความฝันอยากจะเป็นนักเบสบอลมืออาชีพ ส่วนเธอเติบโตมาอย่างดีเป็นตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย สวยด้วยห้าวด้วยต่อสู้เก่งสุดๆเลยนะคะ อยู่มาวันหนึ่งเกิดมีคนติดเชื้ออาการคล้ายโรคพิษสุนัขบ้าไล่กัดคนอื่น เธอได้พยายามต่อสู้กับคนติดเชื้อจนได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นเธอถูกส่งตัวมาตรวจหาเชื้อโรคนะคะ ในขณะเดียวกันเธอก็กำลังจะย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่บ้านในฝันของเธอ พร้อมๆกันนั่นเองก็เกิดการระบาดของเชื้อไปทั่วทุกพื้นที่เลย รวมถึงอพาร์ตเมนต์ของเธอด้วย และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะมีวิธีการเอาชีวิตรอดด้วยวิธีการไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกมากๆๆๆๆๆๆๆเลยทุกคน ติ่งขออวยแรงๆเลยนะคะ เป็นซีรีส์ที่ทำให้เราสนุกลุ้นระทึกทุกตอนเลยจริงๆ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวซอมบี้จะต้องถูกจริตเรื่องนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ คือซีรีส์ค่อยๆไต่ระดับความพีคขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากช่วงแรกอะที่มีคนติดเชื้อโรคคนบ้าไม่เยอะ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งอะมีคนติดเชื้อเริ่มเยอะขึ้นมันจะยิ่งสนุกนะคะ เพราะว่าพวกเขาจะต้องเอาชีวิตรอดภายใต้พื้นที่ที่จำกัดนะพระเอกก็คือหนุ่มพักยองชิกที่ออกจากกรมมาเขาก็มามีผลงานซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะ รับบทเป็นคุณตำรวจที่แต่งงานกับนางเอกแล้วก็ดูแลนางเอกดีมาก คลั่งรักสุดๆนะคะ นางเอกอยากทำอะไรอยากได้อะไรก็โอเคตามใจ สายตาที่มองนางเอกนี่นุ่มฟูละมุนไปหมดนะคะ แต่ถ้ามีใครมาทำร้ายนางเอกนะคะ จะเปลี่ยนโหมดจากคนอบอุ่นกลายเป็นคนที่ดุแล้วก็โหดมากโกรธทีเลือดขึ้นหน้าเลยนางเอกก็คือฮันโยจูอนนี่นะคะ ที่สวยมาตลอดเรื่องนี้ก็เพิ่มความเท่ความห้าวไปอีกค่ะ ในบทเจ้าหน้าที่หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายที่โหดมากเลยทุกคน ถ้าเกิดใครมายุ่งมาทำร้ายสามีนางนางพร้อมไฟนะคะ เอาปืนขู่ก็มีถีบยอดอกก็มาประทับใจความห่วงสามีของนาง แล้วสองคนนี้เป็นเดอะแบกแล้วทั้งเรื่องนะคะ เป็นคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวมมาดูแลปกป้องทุกคนไม่ให้ไปเจอกับคนที่ติดเชื้อ แต่ทุกคนในเรื่องนี้แบบ น่าทุบมากๆ และติ่งชอบเคมีของสองคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีฉากเลิฟซีน ไม่มีฉากบอกรักกัน แต่เราก็รู้ว่าสองคนนี้เขารักกันมาก แค่มองตาก็รู้ใจนะคะ เป็นคู่สร้างคู่สมศีลเสมอกันที่แท้เรื่องนี้นอกจากเขาจะเล่าวิธีการเอาชีวิตรอดภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีคนติดเชื้ออาการคล้ายซอมบี้อย่างเงี้ยเขาก็ยังตีแผ่ด้านมืดในใจมนุษย์ด้วยนะคะ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้คนจะเผยธาตุแท้สันดานในตัวเองออกมาหมดเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการเห็นแก่ตัวเอ่ย การเอาเปรียบกัน หรือการที่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นอย่างเงี้ยทำให้ติ่งคิดว่าเฮ้ยด้านมืดในใจคนอ่ะมันน่ากลัวกว่าการที่มีซอมบี้ซะอีกอ่ะติ่ง love สุดในล็อตนี้นะคะ ใครยังไม่เริ่มดูก็รีบตามมาเลยจ้า ตอนนี้ติ่งดูมา 8 ตอนจากทั้งหมด 12 ตอนเองนะคะทุกคน สนุกมากอวยแรงๆ ทุกคนต้องดูเรื่องนี้อยากให้มัน mass มากจริงๆ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu iQIYI แล้วก็ WeTV นะคะ มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวสืบสวนที่รีเมคมาจากซีรีส์ฝั่งอังกฤษ แล้วก็ได้หนุ่มคิมซูฮยอนมาเป็นพระเอกนะคะ พูดเลยว่าสนุกพีคตั้งแต่ตอนแรกเลยกับเรื่อง One Ordinary Day วันถึงฆาต เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มนักศึกษาสุดเนิร์ดคนหนึ่งที่กำลังจะมีอนาคตที่ดี เขาเกิดมี one night stand กับสาวสวยสุดแซ่บ แต่พอเขาตื่นเช้าขึ้นมากลายเป็นว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมสุดโหด มีเพียงทนายความคนหนึ่งเท่านั้นที่พร้อมจะเชื่อใจและช่วยเหลือเขาแล้วเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร แล้วสุดท้ายฆาตกรคือใครกันแน่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะสนุกมากเลยจ้ะแม่เปิดมาตอนแรกก็ติดหนึบเลยนะคะ เป็นซีรีส์แนวสืบสวนที่รีเมคมาจากซีรีส์ฝั่งอังกฤษเรื่อง Criminal Justice ซึ่งเรื่องนี้เขาไม่ได้จัดเรทนะคะทุกคนแต่ติ่งอยากจะจัดเรทให้เพราะว่าตอนแรกนี่มันแซ่บไฟลุก ขอจัดอยู่ที่เรท 18 บวกนะคะ พระเอกก็คือหนุ่มคิมซูยอนที่รับบทเป็นคิมยอนซูนะคะ สลับชื่อกันเฉยนะ ในเรื่องเขาจะเป็นนักศึกษา hot nerd ที่มีความสัมพันธ์ one night stand กับสาวสุดแซ่บนะคะ แล้วตื่นขึ้นมาดันตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม ซึ่งบอกเลยทุกคนว่าดูแค่ตอนแรกรู้สึกแบบ สนุกมากต้องปรบมือในความดีงามความเล่นดีของหนุ่มคิมซูยอนมากเลยทุกคน คือใน1 EP อ่ะเขาเล่นครบทุกอารมณ์เลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นเต้น มีความสุข โกรธ เสียใจ ตกใจ หวาดกลัวคลุ้มคลั่ง คือแบบโหเล่นได้ถึงอ่ะ เล่นทำให้เราแบบปวดใจตามตัวละครไปเลยนะคะ สมมงจริงๆกับพระเอกที่มีค่าตัวแพงที่สุดในคาบสมุทรเกาหลีจ้ะเล่นดีมากจริง ขอชมหน่อยเรื่องนี้ภาพสวยมุมกล้องดีอย่างกับงานภาพยนตร์เลยนะคะ แล้วเขาอะถ่ายมุมกล้องทำให้เรารู้สึกร่วมไปกับตัวละครเนี่ย อย่างตอนที่พระเอกอะเศร้าใช่ไหม แล้วก็นั่งขดตัวหดหู่อยู่ในมุมในห้องขังอะเขาก็ซูมให้พระเอกดูตัวเล็กดูคับแคบดูหดหู่ดูอุดอู้ในสถานการณ์นั้นนะเรามีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครจริงๆ อีกฉากหนึ่งที่ดูดีมากเลยนะคะ เป็นตอนที่เขาถ่ายภาพโทนสีขาวดำอะแล้วค่อยๆขยายภาพกว้างไปเห็นตึกที่เกิดเหตุใช่ไหมแล้วก็ซูมเข้าไปในจุดเกิดเหตุภาพเป็นสีขาวดำแล้วก็ย้อมเฉพาะที่เป็นเลือดอะเกิดเหตุการณ์ต่างๆไล่เลียงไปอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้ดูดีอะมันทำให้ระทึกตื่นเต้นภาพมันสีแบบมัวมัวมันดูเศร้าๆหม่นๆทำได้ดูดีมาก ขอแซวหน่อยว่าฉาก love scene เขาทำได้ดูดุได้แบบโอ้ว้าวมากนะคะ ติ่งรู้สึกว่ามันดุกว่าภาพยนตร์เรื่อง real อีกนะ ตอนนี้ติ่งดูมา 2 ตอนจากทั้งหมด 8 ตอนเองนะคะทุกคนรีบตามมาดูกันค่ะ ใครสายรวดเดียวก็คือต้องหลบ spoil ให้ดีลองไปดูเองมันๆมันลุ้นมากจริงๆ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะต่อมากับซีรีส์ตีแผ่ชีวิตไอดอลได้ real dark มากทางเราร้องไห้ทุกตอนเลยนะคะ กับเรื่อง idol the Coup เล่าเรื่องราวของเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งที่เดบิวต์แล้วไม่ดังนะคะ ทางค่ายจึงตัดสินใจไม่ป้อนงานไม่ให้เงินแล้วก็ลอยแพพวกเธอ รอเวลาที่จะหมดสัญญาแล้วก็ยุบวงไป ในขณะเดียวกันค่ายได้ปั้นไอดอลชายขึ้นมาใหม่ค่ะ ปรากฏว่าดังมากๆ ค่ายจึงไม่สนใจและก็ใจร้ายกับพวกเธอมากกว่าเดิม พวกเธอจึงต้องทำงานพิเศษหาเงินมาเลี้ยงตัวเองนะ พร้อมๆกับต้องยอมรับสภาพว่าตัวเองเป็นไอดอลล้มเหลว พวกเธอเกือบจะวงแตกแล้วนะคะ แต่ก็ยังดีที่ได้คิมเจนา leader ของวงเนี่ยที่ยังมีความหวังว่าพวกเธอจะกลับมาเป็นไอดอลได้อีกครั้ง เธอจึงพยายามหางานให้วงของตัวเอง ยื้อสมาชิกในวงไว้ แล้วก็ต่อสู้กับประธานค่าย เพื่อหาโอกาสในการกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง จนเกิดเรื่องราวสนุกดราม่าเข้มข้นขึ้น เรื่องราวของพวกเธอจะเป็นอย่างไร สุดท้ายพวกเธอจะกลับมามีพื้นที่ยืนในวงการอีกครั้งได้ไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะลูกเพจป้ายยาติ่งมาค่ะแล้วติ่งรู้สึกว่ามันสนุกเหนือความคาดหมายมากจริงๆติ่งไม่คิดว่าซีรีส์เกาหลีเขาจะตีแผ่ชีวิตไอดอลในมุมที่ dark real แล้วก็ดูน่าสงสารขนาดนี้แล้วติ่งรู้สึกว่ามันแอบ based on true story เบาๆเพราะว่ามีไอดอลที่เดบิวต์แล้วไม่ดังจริงๆเยอะอยู่นะแล้วเขาก็ cast นักแสดงที่อาจจะมีบางอย่างที่คล้ายกับซีรีส์มาเล่นนะคะยกตัวอย่างเช่น hani exid อย่างเงี้ยซึ่งวงของเธอเกือบจะไม่ดังแล้วนะคะแต่ก็โชคยังดีที่เป็นไวรัลใน fancam เนาะทำให้วงสามารถกลับมามีพื้นที่ยืนในวงการได้อะติ่งดูแล้วแบบเฮ้ยน่าสงสารมากติ่งดูมา6ตอนอะทุกคนร้องไห้ทุกตอนคือรู้สึกว่านางเอกอะฮานิเป็น leader ในวงที่เป็น the แบกของเรื่องมากมีทั้งศึกในศึกนอกคือศึกในอะคนในวงก็เหลวไหลบ้างขี้วีนบ้างอารมณ์ร้อนบ้างคือต้อง keep วงต้องยื้อวงมากๆแล้วยังมีศึกนอกที่ต้อง fight กับประธานบริษัทที่จ้องที่จะยุบวงอีกอะคือนางศึกรอบด้านมากจริงๆทางเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยสงสารพูดเลยนะทุกคนว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้ใสๆนะดูแล้วดราม่าร้องไห้หนักมากๆขอชมหน่อยว่าผู้กำกับกับคนเขียนบทเขาทำการบ้านในเรื่องของไอดอลได้ดีนะคะมีการเปิดเรื่องโดยการให้ไอดอลที่เดบิวต์แล้วไม่ดังอะมานั่งพูดคุยทำให้เรายิ่งอินเข้าไปใหญ่อะช่วงกลางๆเรื่องอะนางเอกจะมีการ fight กับประธานบริษัทใช่ไหมแล้วพอประธานเขาไม่ให้เดบิวต์อะนางเอกก็เลยวางแผนกับคนในบริษัทเนี่ยวางแผนที่จะเดทกันเพื่อให้วงการเป็นที่รู้จักเพื่อ fight กับประธานอะไรอย่างเงี้ยมันปังมากจริงทุกคนตอนนี้ติ่งดูมา8ตอนแล้วนะคะก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกเลยนะทุกคนแต่ดูแล้วสนุกลุ้นมากดราม่าทุกตอนเลยสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป iQIYI มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะต่อมากับมินิซีรีส์ที่เล่าเรื่องความ beauty ได้ dark ได้จิตมากๆกับเรื่อง Shadow Beauty เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีโลก2ใบค่ะโลกใบที่1ปกติเธอจะเป็นคนจืดๆชืดๆไม่มีชีวิตชีวาโดนเพื่อนๆบูลลี่กลั่นแกล้งที่โรงเรียนตลอดแต่ในโลกออนไลน์เนี่ยเธอเป็นเน็ตไอดอลที่มีคนติดตามหลักแสนเลยอยู่มาวันหนึ่งเกิดมีบุคคลปริศนารู้ความลับของเธอแล้วเธอจะทำยังไงต่อไปสุดท้ายเธอจะโดนจับได้หรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเป็นเว็บดราม่าที่สร้างจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันนะคะติ่งรู้สึกว่าเขาเล่าเรื่องการเปลี่ยนลุค beauty เนี่ยคล้ายๆกับซีรีส์เรื่อง True Beauty ความลับของนางฟ้าแต่ในเวอร์ชันที่ dark กว่าหม่นกว่าดูจิตๆกว่าคือทุกตัวละครในเรื่องอ่ะดูมีการซ่อนตัวตนที่แท้จริงภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูเฉยๆทั้งหมดเลยนะคะยกตัวอย่างอย่างนางเอกเนี่ยคือตอนอยู่โรงเรียนอ่ะกลายเป็นผู้หญิงที่จืดๆชืดๆไม่สู้คนไม่สนใจอะไรเลยแต่เบื้องหลังเบื้องลึกแล้วอ่ะนางเป็นคนเก่งทำงานเก่ง มีเซนส์ในเรื่องแฟชั่น ถ่ายรูปเก่ง แต่งรูปเก่งอย่างเงี้ย จริงๆนางมีความสามารถเยอะมากหาเงินก็เก่งด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆตัวละครดูซ่อนเงาตัวตนของตัวเองไว้ภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูดีด้านนอกยกตัวอย่างเช่นเพื่อนนางเอกที่เป็นเด็กฝึกภาพลักษณ์ดูดีดูเป็นคนจิตใจดีมาก แต่เบื้องลึกเบื้องหลังเขาก็ดูเป็นคนร้ายๆหรือหัวหน้าห้องที่เป็นคนเนียบๆไม่ค่อยสนใจคนอื่นเนี่ยเบื้องหลังก็กลายเป็นคนที่แอบจิตๆเหมือนกันติ่งดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบว้าวซ่าตื่นเต้นดีนะคะ ได้เห็นมุม dark ๆของการใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริงอะทุกคนดูแล้วก็ได้อะไรเยอะดีนะคะ เป็นเว็บดราม่าที่สั้นๆนะคะ ตอนละประมาณ 20 นาที ตอนนี้ติ่งดูมา 4 ตอนแล้วทุกคน สนุกดีลุ้นดีโทนสีภาพต่างๆ มันดูหม่นๆดู dark ๆนะ ใครที่ชอบดูเว็บดราม่าที่ใช้เวลาไม่เยอะก็ตามมาดูกันได้ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป WeTV มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่ใช้คณิตศาสตร์เล่าเรื่องได้เข้มข้นมากเลยกับเรื่อง melancholia เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ เขาหล่อฉลาดชอบถ่ายภาพ และมองโลกในมุมมองคณิตศาสตร์อยู่เสมอ แต่เขามีปมปัญหาภายในใจทำให้ต่อต้านและเกลียดคณิตศาสตร์มาเป็นเวลานาน อยู่มาวันหนึ่งเขาได้บังเอิญเจอเธอ คุณครูสอนคณิตศาสตร์ เธอสวยใจดี เธอพาเขากลับมาตกหลุมรักคณิตศาสตร์อีกครั้ง ด้วยความสนิทสนมของคนทั้งคู่ทำให้มีคนมองว่าคนทั้งคู่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน ทำให้คุณครูลำบากมากๆ เขาจึงอยากปกป้องคุณครูโดยการซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง และเปิดโปงการทุจริตคอร์รัปชันในโรงเรียนจนเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้น เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเขาจะปกป้องคุณครูของเขาได้หรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะไม่ใช่ซีรีส์ใสๆวัยมัธยมนะคะ เป็นซีรีส์ที่ตีแผ่ความเน่าเฟะของระบบการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นระบบอุปถัมภ์เอ่ยการโกงเอ่ยเส้นสายของลูกคนใหญ่คนโตอย่างเงี้ย โดยใช้คณิตศาสตร์เล่าเรื่องนะคะ ช่วงแรกเขาจะเน้นคณิตศาสตร์หนักๆอาจจะดูยากหน่อยนะคะ แต่พอดูไปสักพักหนึ่งเขาค่อยๆทำให้คณิตศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันมันก็จะดูง่ายขึ้นนะ พระเอกก็คือหนุ่มอีโดยอนนะคะ ในเรื่องเขาจะเป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ เป็นเด็กที่เคยเรียนใน MIT ด้วยทุกคน แต่มีปมบางอย่างทำให้เกลียดคณิตศาสตร์ไปเลยนะคะ จนเขาได้มาเจอคุณครูนะคะ ก็คืออิมซูยอง ในเรื่องเธอจะเป็นอาจารย์ที่เก่งในเรื่องคณิตศาสตร์มากๆ เข้าใจพระเอก แต่บางทีด้วยความที่อยากผลักดันให้พระเอกเป็นอัจฉริยะมีอนาคตดีๆอาจจะใกล้ชิดกับพระเอกเกินไปจนทำให้คนมองไปในเรื่องราวการชู้สาวอย่างเงี้ยเป็นซีรีส์ดราม่าที่มีทั้งเรื่องความรัก แล้วก็เรื่องระบบการศึกษาทุกคนซึ่งดูแล้วมันจี๊ดมาก เอาจริงๆมันดูค่อนข้างจะเรียวในระบบการศึกษาจริงๆ ตอนติ่งดูติ่งรู้สึกแบบว้าวซ่าที่เกาหลีเขากล้าตีแผ่ในเรื่องระบบการศึกษานะคะ ขอชมหน่อยว่าเขาเรียบเรียงเรื่องได้ดีนะคะ แล้วก็ใช้ภาพในการเล่าเรื่องเยอะมาก ภาพในเรื่องอะสวยมากเลยทุกคนเขาเล่าเรื่องโดยการใช้ลักษณะของเลขาคณิตนะคะ เช่นทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ในซีนหนึ่งอะจะมีแบบเลขาคณิตในเรื่องอะตลอดเลยทุกคน แล้วทำได้สวยมาก อย่างน้ำพุที่พระเอกนั่งดูอย่างเงี้ย ก็จะมีลักษณะแบบเหมือนเป็นพาราโบลาทางเราดูแล้วแบบสนุกนะ เขาเล่าเรื่องคณิตศาสตร์ให้ดูสนุกได้นะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวตีแผ่ระบบการศึกษาก็ตามมาดูเรื่องนี้กันได้นะคะ ตอนนี้ติ่งดูมา 6 ตอนแล้วจ้า พระเอกของเราเรียนจบสักทีนะคะทุกคน กำลังจะมาไฟกับโรงเรียนเก่าแล้วก็ลุ้นมากๆเลย สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu WeTV แล้วก็ iQIYI มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะต่อมากับซีรีส์แนวย้อนยุคสืบสวนที่เน้นขายขำเป็นหลักนะคะ แล้วก็ได้พี่แทคยอน 2PM เป็นพระเอกด้วยกับเรื่อง Secret Royal Inspector Enjoy เล่าเรื่องราวของยียอนชายหนุ่มที่เป็นเสนาบดีนะคะ เขาเป็นขุนนางที่ฉลาดร่าเริงมากและรักการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจ แต่จู่ๆวันหนึ่งเขาได้จับพลัดจับผลูได้ไปเป็นผู้ตรวจการลับ ทำหน้าที่ในการปราบปรามการทุจริตของเหล่าขุนนางตามเมืองต่างๆ อยู่มาวันหนึ่งเขาได้สืบสวนการทุจริตและการเสียชีวิตของผู้ตรวจการลับคนก่อน และก็ได้บังเอิญช่วยเหลือแม่ม่ายคนหนึ่งที่ต้องการจะหย่า เขาได้ช่วยให้เธอหย่าได้สำเร็จนะคะ และพวกเขาก็แยกย้ายกันไป แต่จู่ๆวันหนึ่งพวกเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง และตัดสินใจร่วมมือกันในการปราบปรามการทุจริตของเหล่าขุนนาง และเรื่องราวของเหล่าผู้ตรวจการลับจะเป็นอย่างไร จะวุ่นวายฮาขนาดไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคสืบสวนที่ดูง่ายสบายๆไม่ซับซ้อนนะคะ พระเอกก็คือพี่แทคยอน 2PM นะ ในเรื่องเขาจะเป็นผู้ตรวจการลับที่รักในการทำอาหารมากเลยทุกคนแสวงหาเมนูอร่อยๆตามเมืองต่างๆ อย่างนี้ พร้อมๆไปกับการสืบสวนเรื่องราวทุจริตของเหล่าขุนนางนะคะ ประกบกับคิมเยยุนค่ะ ในเรื่องเธอจะเป็นแม่ม่ายสุดแซ่บนะคะ ที่แบบเถียงเก่งสู้คนอย่างเงี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับคนในหมู่บ้านนะคะพอเขาร่วมมือกันในการสืบสวนต่างๆ มันก็จะแบบฮาๆตลกโก๊ะๆหน่อยทุกคน แล้วคดีในเรื่องอ่ะมันเชื่อมโยงกันหมดนะคะ แต่ว่าไม่เครียดเลย เป็นซีรีส์ที่ดูง่ายๆ สบายๆ ไม่ซับซ้อน ติ่งรู้สึกว่ามันมีกลิ่นความเป็นซีรีส์เรื่อง Royal Secret Agent ที่ on air ไปเมื่อต้นปีติ่งรู้สึกว่าลายเส้นมันคล้ายๆกันอ่ะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวย้อนยุคสืบสวนฮาๆขายขำก็ตามมาดูกันได้นะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Viu แล้วก็ iQIYI มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะและดูซีรีส์เพลินๆก็อย่าปล่อยให้เหงาปากเลยค่ะทุกคน แนะนำขนมอร่อยๆนะคะ ครีโก้เวเฟอร์สอดไส้ครีมมี 3 รสชาติ รสช็อกโกแลต รสนม แล้วก็รสคัสตาร์ด จะทานกับนมหรือไอศครีมระหว่างดูซีรีส์ก็ชื่นใจ อร่อยฟินมากจริงๆ ติ่งชอบรสช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าทานกับไอศครีมแล้วอร่อยสดชื่นมาก หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าใกล้บ้าน หรือสั่งซื้อออนไลน์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย